เผยภาพจริงโมดูลกล้องหลัง Samsung Galaxy S21 Plus และ Samsung Galaxy S21 Ultra เผยภาพจริงโมดูลกล้องหลัง Samsung Galaxy S21 Plus และ Samsung Galaxy S21 Ultra ล่าสุดได้มีภาพจริงของสมาร์ทโฟนตระกูลเรือธงรุ่นต่อไปของทาง Samsung ที่มีทั้งรุ่น Samsung Galaxy S21 Samsung Galaxy S21 Ultra โดยเผยให้เห็นถึงการออกแบบโมดูลกล้องหลังครับ นอกจากนี้ยังเป็นการบอกว่าหนึ่งในสีที่วางจำหน่ายก็คือสีดำด้านนั่นเองครับ โดยภาพของสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy S21 Plus ที่เผยมาเห็นถึงตำแหน่งเซ็นเซอร์ทั้งหมด 3 ตัว แต่ไฟแฟลช LED จะอยู่นอกโมดูลครับ ส่วนในรุ่น Samsung Galaxy S21 Ultra มีเซ็นเซอร์ 4 ตัว และไฟแฟลช LED รวมอยู่ในโมดูลเดียวกันครับ ซึ่งลือกันว่า Samsung Galaxy S21 Ultra จะให้เซ็นเซอร์ telephoto คู่ มีเลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto ตัวที่ 1 ซูมได้ 10 เท่า เลนส์ telephoto ตัวที่ 2 อยู่ด้านล่างไฟแฟลช LED ครับ ส่วนในรุ่น Galaxy S21 Plus มีข้อมูลระบุว่าเซ็นเซอร์ตัวหลักและเลนส์มุมกว้างจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ telephoto ความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งในรุ่น Samsung Galaxy S21 เรื่องกล้องน่าจะไม่ต่างจากรุ่น Galaxy S21 Plus มากเท่าไหร่นักนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ